ค่ะ
เขาเจ้าค่ายอยู่ทางสกลนครนครพนมพวก เรียกพวก
สวัสดีครับปูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะปู
ค่ะสวัสดีค่ะปู
เอาจะ เจริญเจริญลูกหลานเจริญเจริญเด้อ เจริญทุกคนนั่นล่ะ ให้ร่ำรวยร่ำรวยอายุดีไม่แห้ง ไปมาพบมาพ้อกันกับผู้คนนี้ก็ถือวาสนาท่าตาถือกันละเฮา
ครับ
ผู้ก็อยากให้ได้อยากให้ได้แต่ว่าผู้บ่รู้จักหมองมันสิอยู่
ครับ
แต่มันสิอยู่หม้องใดเนาะ
ครับ
เรียกร้อยตัวพันตัว เฮากันวันนั้นหลวงปู่มื้อนี่เฮาก็อาศัยอันนี้ละ เนาะไปไกล ได้ล่ะ
YouTube
ไอ้ความอยากคนนี่ก็บ่ต่างกันดอกความอยากก็ได้ มากอะมื้อวานก็ไปทางน้ำพองทั่วไปก่อน อันนั้นก็ไปเฮ็ดยังไงอยู่กรุงเทพเขาเจ้าก็เอาเหมาเครื่องบินมา ตัวเครื่องบินให้ก็ไปมาครับ ไปอยู่ซื่อๆแล้วเทวดาจรเนาะ จังใดล่ะเฮาเป็นคนจังซี่เราก็ปฏิเสธบ่ได้ อันลูกหลานเขาเจ้าว่าอันผู้หนึงว่าดีมันดีนี่นะมื้อนี้
ครับ
อันผู้หนึงว่าขี้ร้ายมันก็ขี้ร้ายแล้วดิ
แม่น
แต่ก็ธรรมดาเนี่ยมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มามื้อนี้ก็พวกก็อยาก มานี่ละวัดนี่ละน้ำเฮานี่ล่ะ
ครับ
วัดหลวงพ่อโต่งเฮานี่ล่ะ
ครับวัดบุรพาราม
นี่เรียกเขาเพิ่นเรียกเพิ่นก็มีอยู่แล้วนี่ เรียกเพิ่นมีอยู่แล้วมีเขาอยู่นี่ล่ะ เด็กน้อยชุมนี้เตรียมตัวเด้อสู้เด้อ อย่าดื้ออย่าของมันเด้อ
นะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด็กหน่อยซุ่มมานำปูครับ
ไผดื้อนี่บ่ให้อยู่นี่บ่ให้เมียนำ
นี่บ่เด็กน้อยซุมนี่บ่ปู
บ่ให้เมียนำเด้บ่ได้ดื้อ
โอ้ขันดื้อปูสิบ่ให้เมียนำ
บ่ให้เมียนำแต่บอกเลยเขาเจ้ามันถือเด้อ ถ้าเถียงกันจะไปเข้าสิงตัวเขาเจ้าดิ
<laughs>
อย่าไปเข้าผู้ใดผู้หนึ่งอย่าไปเข้าร่างเขาเจ้า เขาจะเขาบินผ่านปูมาหนี อย่าไปเข้าส้นเขาเจ้าเขาเจ้าน้ำมือนี่ เขาเจ้ามาดี
ครับ
อย่าไปเข้าส้นเพิ่น เพิ่นบ่ได้หมิ่นประมาทชาติคนนี้อย่าไปแล่นตำหน้าตำหลังเด้อ
โอ้เพิ่นก็ถือถุงเงินมาพร้อมตัวนี่ปู
อย่าดื้อเด้อมื้อนี้อัน
มาบ้านนี่ถือลงโทษแล้ว
มาให้โชคเด้ออย่าดื้อ
ขอโชคขอหมานนำกุมาร
มาขอโชคนำ
ขอบอกขอเอากัน
อ่า
ไปดื้อบ่ให้เมียนำบ้านต่อไป อย่าหยุดนี่ละ
โอ้อย่าดื้อเด้อบักหลาเอ้ย
มันขึ้นว่านนี่ครับ
บอกเด็ก
ให้พ่อแม่พี่น้องพี่ FC เพิ่นหมานนำเด้อ
เสียงโทรศัพท์ปู
เสียงโทรศัพท์ปู่คือม่วนแต่ปู่
เอาเสียง เป็นตะฟ้อนแต่ปู
สิบ่ได้ย้อนใส่ก้อนว่าปูค่อยรับ
ฮัลโหล ฮัลโหล กำลังอัน คุยกับญาติโยมอยู่เดี๋ยวขอเวลาขอหน่อยเด้อ ขอเวลาก็คุยกับญาติโยมเขาเจ้าอยู่เขาเจ้า ได้ยินบ่เนี่ย ฮะ ปิดโทรศัพท์กันเถอะ
ครับ
ปิดโทรศัพท์ก่อน
โอ้ปู
เนี่ย
ท่าน
เสียงแค้น
นี่สิบ่ได้
สมัย
ปูคือมวน
ย้อนก้อนค่อยรับบอกปู
เอาพี่น้องเตรียมสมุดปากกาได้ครับเด้อเขียนตามคำบอกปูได้เลยนะครับ
จดเอาเขียนเอาเด้อค่ะ
แนวทางตัวเลขเสี่ยง
สิบ่โซ่
ยังบ่ได้ถามซ้ำเนาะ
โชค
มันนั่น
ค่ะ
สิบ่ได้โซ่ตัวเลขให้เห็นโดน
เล็กหน่อยมันมาตำรวจมันเกิดว่าวนๆอยู่รถคันนั้นคันที่มานั่นเลย
โอ้วนอยู่เลาะนั่นบ่ปู
กุมารทองปูนี่บ่
เลขรถคันนั้นมันก็มี683
6
683
มีสามโตบ่คะปู
8 3
683เลข3 ตัวมันออกมาแล้วละ 832เทียแล้วล่ะ
ออกสองเที่ยแล้วที่ปูนี่
อ้าว
แล้วก่อนเฮามันมากัน683มัน
ออก
หก
หือ
ก็เดี๋ยว68กับ 36
ยังก็
ฟังฟัง
ฟังได้ก่อน เป็นตัวเลย หือ เดี๋ยวตัวนั่นถือว่าได้กินแต่ซอยเลย เพราะว่าเอาเจ็ดมาใส่
โอ้เจ็ดมาใส่ว่าซั่น
เอาเจ็ดมาใส่
เจ็ดใส่ตัวใดปู
นั่นนะอยู่ซับกลางระหว่าง3กับ8น่ะนะ
ซับยุคกลาง
6 7 3
ระหว่าง 3 กับ
เอา 8
6 6 8เอา
7 3
8 เป็น 873
เจ็ด เอาเจ็ดมันใส่เอาหยังเกาะเอาหยังเกาะ ถอน3ออกไป เอาเจ็ดมาแทนบอก3
อ๋อ
โอ้เอาเจ็ดมาแทนสาม
แต่ใบถิ่ม
6 8 7บ่ปู
แม่น
แต่ที่เป็นส่วนตัวเขาว่าแทนทำเป็นแทนตัว
บ่ให้ถิ่มว่าซั่นแต่บ่ให้ถิ่ม
นะ
แต่ใบถิ่มเด้อ3มาดื้อขนาด
มีทีมสาม
6 8 7
6 8 7
โอ้687
6 8 7นี่บอกกุมาร
นี่ผู้เขียนให้ฉันบอกบ่ เขียนจึงได้กุย นั่นนั่นนั่น ขึ้นมาตะกอนขึ้นมาตะกอน
ไปแล้ว
พูดเนาะ เดี๋ยวถามขึ้นมากัน
เขียนให้ปูบ่
พวกนี้มันไปแล้ว
อีดื้อ
ให้มันมาก่อน
ดื้อดื้อดื้อ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องรอเด็กหน่อยกลับมาก่อน
เรื่อง
รอกุมารก่อน
ปู
รอกุมารเพิ่นก่อนโอ้ย
เพิ่นเรียกกุมารกลับมาอีกครับท่านผู้ชมครับ อันนี้
ปูให้เราแล่นจันเราว่าซั่นเราว่า
เรา ใจเนี่ย
ให้ท่านผู้ชมพิจารณานะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ในการรับชมนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มา
มาแล้วครับ
มาปูบ่เขียน
ฟังฟังฟัง
โอ้เบิ่ง
อยู่ในความสงบ
เอ๊ะว่าเขียนจังได้เนาะ
ฟังเล่าเว้า
โอ้
ปากกาให้ปู
เอาเดี๋ยว
สิให้ปูเขียน
เขาว่าปากกาเขามานำ
โอ้
โอ้
ว้ายเนาะเด็กน้อยคนนี้คือยากเนาะ เอาสมมุติมา เขียนแต่สมมุติเขาเจ้ากันนะสมมุติเขาเอา
โอ้
เขียนไปแจกย้ายกันเอา
ของ
เดี๋ยวเอิ้นเพิ่น
กุมารทองว่าสมมติมันนั่นว่า
เอาวางไว้
เอาไว้หั่น
วางโต๊ะเนี่ย
วางเครื่องวาง
โอ้จักมันยังตัวยังนี่ก็ได้คนน่ะ เจ้ากระตุ้นกระต่ายอยู่เนี่ยเต็มอยู่เนี่ยทั้งของมีของขังก็หลาย อยู่บ่ได้แจกอยู่บ่ทุกอย่างมันยังแน่หรอ ฮะ
แจกลูกแจกหลานนี่สิ
พูดอ่ะ
โอ้ย
โอ้หลาย เดี๋ยวถามมันเขาว่าแจกก็แจกเขาว่าแจกก็บ่แจก
อันนี้เป็นซื้อกับกุมารทอง
อาศัยอยู่กินน้ำเขาที่สุดเหมือนนี้ มันตัวกูบ่เนาะเขาว่าปากกาอยู่นี่มีเนาะ
แจกตัวเลขให้ถือก็ดีแล้วล่ะกุมารทองเอ้ย
อันว่ามีกันนั่นแหละปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งบ่ให้เอา
เด็กน้อยมันมีอยู่ เสียมันดิ ให้บักนี้ว่าก่อนบักนี้ว่าก่อน
ฟังได้พี่น้องครับให้ปูเว้ากับกุมารทองเฮาจะไปเว้าสวนปูนะครับ
ว่าก่อนเด้อ เออ ก็จังได ก็จังไดโอ้ ก็ให้ไปแล้วนั่นบ่ โอ้จะมันอยู่เหรอ โอ้ย ไปต่ำสอคนกี่แล้ว มันจะไม่กี่ได้บ้านี่ มันจะเป็นอย่างไรที่เขียนตัวนี้มันไปโยนอยู่ดอกคนไปเสีย
ปูบ่
ฮะ
ไปตามสอบปู
ตำสอคนไปหุ่นน่ะมันหยังบ่เนี่ยบัดนี้
เก้า
เก้าไทยบ่
เอาชัดๆเด้อกุมารเอ้ย
กุมารจะตัวแม่เด้อลูก
มาจังสี่นี่มันก็สิเป็น
เอาเขียนชัดๆจ้า
เงาๆสี่มันก็สิเป็น
เอาไหมเอาไหม
เอาไม่เด้อค่ะ
มันเรียกว่าต่ำสอมันตอมแบบไหนนี่
นิดหน่อยตามสอบปูเลยว่าเป็นตัวเลขซ้ำครับ
อย่าเด้อ โอ้ย
เที่ยวไปตามแต่มือปูตัวนี้นะ
ว่าให้มีอะไรดีๆว่าให้มีอะไรเด้อ บ่ มันเรื่องหยังล่ะเนี่ยอยู่เป็นจังซี่ เอา มันเด็กเจ็ดบ่มันเด็กสองเด้อเด้อ
เลข7บ่มันเลข2ติด
อันนี้มันหยังเนาะอุกอังเลยเนาะ อ๋อเดี๋ยวมันเปลี่ยนไปฮะเดี๋ยวมันแม่นบ่แม่นแล้วไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันบอกว่าให้เขียนตัวเอาตัวเก่า ตัวเก่าที่ปล่อยไปแล้ว ตัวเก่าที่ปล่อยไปแล้วก็ปล่อย4 7 0แม่นบ่ บ่ต้องแยกดอกเขาจะสิหาที่เอาดอก นี่เด้ออยู่ในนี่ล่างบนก็อยู่นี่แล้วเด้อ
โอ้อยู่ในชุดนั้นบ่ปู
อยู่ในชุดนี้ล่ะ
อยู่ในสองชุดนั่น
ตัดเอา
จัดเอา
บนล่างอยู่น้ำกัน จ้ะ
เรื่องไต่บ่ ทางใต้ทางใต้เนาะ